พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกคำขวัญเมืองขอนแก่นค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้สวัสดีทักทายเพื่อนๆจากเมืองขอนแก่นค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้โชคดีหลายกลับบ้านมาเที่ยวงานไหมนานาชาติค่ะทุกคนในรอบ15ปีบ่ได้ย่างงานไหมพี่น้องค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้มา ย่างเสื้อผ้าหน้าแพรก็จะเป็นเสื้อไหมชุดไหมซะมากมายเลยค่ะทุกคนค่ะมีทั้งผ้าไหมแท้ผ้าไหมเทียมมีทั้งผ้าฝ้ายผู้ใดมักแบบใดก็เลือกได้เลยนะคะทุกคนค่ะมาเมืองขอนแก่นทั้งทีต้องมากินข้าวจี่เด้อพี่น้องข้าวจี่ทาไข่นุ่มมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะหอมอร่อยมันหวานกำลังดีนะคะทุกคนค่ะเขาเจ้าจี่เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ยขายดิบขายดีสะออนคักข้าวจี่เมืองขอนแก่นแซ่บติดอันดับโลกเลยนะคะทุกคนค่ะย่องเขาเจ้าไปซั่นละแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมาก็อุดหนุนเด้อค่ะ งานไหมปีนี้คนหลายหลายพี่น้องด้วยความว่าอาจจะเพราะว่าช่วงโควิดบ่ค่อยได้ออกบ้านเนาะค่ะงานนี้ก็เลยคนมาเที่ยวหลายแรง หาของกินพี่น้องค่ะมาพ้อบักหอยเชอรี่เสียบไม้นึ่งแบบนี้อุ๊ยหลายคักเขาเจ้าเรียงไว้ดีงามแต่ว่าคนก็รอคิวซื้อหลายแรงพี่น้องค่ะไปแหย่เขาเจ้าได้มาสองไม้พี่น้องก็เลยเอามาซิมเบิ่งมันสิแซ่บบ่อื้อฮือกรอบนุ่มดีนะคะทีแรกนึกว่าจะเหนียวที่ไหนได้มันนุ่มอร่อยค่ะทุกคนค่ะน้ำจิ้มก็แซ่บรู้งี้เอามาเยอะๆดีกว่าทุกคนค่ะมันอร่อยดีเดินมาได้สักพักหนึ่งก็มาเจอของกินอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะขนมสาลี่เจ้าดังเมืองเพชรบุรีค่ะทุกคนค่ะเขาเจ้าเอาออกจากเตาอบใหม่ๆเนื้อนุ่มๆเด้งๆเลยค่ะทุกคนค่ะโชคดีค่ะเดี๋ยวมาพ้อเขาเจ้าเพิ่งเริ่มตัดค่ะทุกคนเขาใช้เชือกนะคะทุกคนตัดแบบนี้เลยนะในถาดของเขามีบล็อกพอดีเลยเวลาตัดก็จะได้ทุกส่วนแบบว่าเท่ากันพอดีเลยค่ะ ยืนเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดกะเพลินค่ะทุกคนค่ะขนมสาลี่หลายรสชาติหลายสีสันค่ะขายดิบขายดีค่ะทุกคนดิฉันก็เลยจัดมา1กล่องเอามาชิมซิมันสิแซ่บบ่ เอามือไปสัมผัสขอบอกว่าเนื้อแป้งสาลี่เขานุ่มมากๆเลยค่ะเนื้อขนมปังนุ่มหนึบหนับมากๆเลยเดี๋ยวมาลองชิมซิ มันอร่อยจริงนะทุกคนค่ะมันเนื้อมันนุ่มกินแล้วไม่รู้สึกว่าแป้งมันติดคอกินแล้วแซ่บอยากกินอีกอะไรประมาณนี้น่ะค่ะ คิดว่ากินกับกาแฟตอนเช้าคงสิแซ่บนะคะทุกคนค่ะใครไปใครมาก็แวะอุดหนุนเขาได้นะคะอร่อยดีค่ะ หลังจากกินอิ่มท้องเต็มแล้วเราก็มาเดินชมวิวสวยๆค่ะ ที่เห็นเรียงรายสวยงามแบบนี้เขาเรียกว่าทุงนะคะทุกคน ทุ่งเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นแบบว่าเอาด้ายมาพันกับไม้นะคะ แล้วแต่สีสันแล้วแต่ความไอเดีย create ใครจะทำยังไงเนาะ ดิฉันก็สุขสันต์ละล้านตากับทุ่งมากเลยค่ะ สวยงามสีสันสวยงามมากๆ เดินมาสักพักก็มาพ้อเขาเจ้าอันนี้แหมค่ะ เขาเจ้าบีบขนมจีน ขนมเส้นพี่น้อง ขนมเส้นใหม่ๆสดๆ บีบแบบนี้แล้วก็เอาไปตำ เอาไปยำ เอาไปกินกับน้ำยาขนมแหมค่ะทุกคนค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแบบน้ำยาซั่วปลาร้านะคะทุกคนค่ะ รสชาติดีนะคะทุกคนค่ะ แซ่บแฮงอยู่แล้วก็ขายดีดี ลุงไปยืนรอซื้อตำดองแดงเด้อพี่น้องนี่ รอนานมากๆ แต่พอได้ตำดองแดงแล้วลืมคาวลืมถ่ายรูป ด้วยความว่าหิวแฮงก็เลยกินเข้าไปจนเบิดเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยได้แค่ภาพบรรยากาศการทำขนมจีนเส้นสด และก็ทำน้ำซั่วปลาร้ามาฝากนะ ตอนที่เขาเจ้าตำนะ เขาเจ้าตำครกของลุงนะคะทุกคนค่ะ นั่นน่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำยาซั่วปลาร้า มีทั้งน้ำกะทิ มีทั้งน้ำปลาร้านะคะทุกคนค่ะ อันนี้แต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านเขาเจ้าก็สิมาออกบูธ เขาเจ้าสิมาเฮ็ดบ้านโบราณไว้แบบนี้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็สิมาประดับประดาตกแต่งสวยงามมากๆค่ะทุกคนค่ะ มาเที่ยวเด้อผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดผู้ใดที่บ่เคยมาเที่ยวขอนแก่น ถ้ามีเทศกาลงานไหมแวะมาเที่ยวนะคะ ม่วนรับรองบ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาค่ะพี่น้องค่ะ ย่างบ่หวาดบ่ไหว ย่างเบิ่งทุ่งนี่ล่ะค่ะ ย่างไปย่างมาถ่ายรูปไปคนก็เยอะ มันก็ได้ความม่วนได้ความเป็นเสี่ยวเป็นพี่เป็นน้องของคนอีสานนะคะทุกคนค่ะ ระหว่างเดินก็จะมีเสียงดนตรีมีเสียงเพลงอีสานให้ฟังแบบว่าสนุกสนานม่วนซื่นตลอดงานเลยค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้รุ้งซ่าพาแซ่บก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกัน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ